สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เก้าโมงสิบเจ็ดนาทีพี่น้องครับเก้าโมงสิบเจ็ดนาทีนะครับ เราอยู่ที่ อำเภอ สมเด็จครับในตัวอำเภอนะครับ อำเภอสมเด็จนะครับขี่ออกมาจากหน่อยประมาณสี่โลครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับมาที่บ้าน พี่ฮอดดี้ทวีศักดิ์ครับ พระเอกนิสัยดีฮอดดี้ทวีศักดิ์ครับ ใกล้ฮอดแล้วพี่น้อง เหลืออีกหนึ่งกิโลครับอืมถ่ายแต่ทางเขาไป บรรยากาศกลางทางพี่น้องครับ เพิ่นกำลังพากันกินข้าวตัว อืม เพราะว่าไปแวะบ้านมานะครับ สร้างรื้อบ้านนะครับ ตอนนี้เรามีมติร่วมกันแล้วนะครับในการ ที่จะ สร้างบ้านนะครับ ตอนนี้ก็คือ สั่งรื้อแล้วนะครับน่าจะเริ่มเริ่มวันนี้เนี่ย น่าจะเริ่มทุบออกมื้อนี้แหละ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับสร้างโปรเจกต์นี้น่าจะใช้เวลาประมาณ สี่ห้า ปีในการสร้างครับ เพราะว่า เราก็ เฮ็ดตามกระเยิมเรามีล่ะเรามีเราเก็บได้เราก็ทำ บ้านสะวังทองตำบลยอดแกง อำเภอนามนพะนะ คือว่าจั่งซั้น อันนี้คือบ้านพระเอกนะครับ เพิ่นสุดยอดเลยพี่น้องครับ สามารถอยู่กับวงหมอลำเก็บเงิน จากการร้องการรำได้มาลัยจาก เอฟ ซี ครับ แล้วก็มาเก็บ เพื่อที่จะทำ บ้าน สร้างครอบครัวครับโอ้สุดยอดครับพระเอกฮอดดี้ทวีศักดิ์ครับ อำเภอนามนอีหลีพี่น้องครับ เพิ่งรู้ว่า นามนอยู่ทางพี่ก็มี ต้นแบบของการเก็บเงินพี่น้องครับ เพราะว่าพี่ฮอดดี้ทวีศักดิ์แต่ก่อนก็เคยมีเงินมึงเงินห่างเหมือนน้องเบียร์แหละ แต่ทุกวันนี้คือ อ้ายเฮาอ้ายเรามาถึงขั้นระดับแบบ เศรษฐีเลยเด้พี่น้อง ขนาดเพิ่นมีปานนี้เพิ่นก็ยังมาเฮ็ดงานคือเก่า สุดยอดอีหลี นี่ครับ บ้านโพมีชัยครับ คฤหาสน์ไอ้ฮอดดี้ทวีศักดิ์ครับ สุดยอดมาก มันเพิ่นกินข้าวอยู่วะเหรอ ไปลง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  บ่รู้เรื่อง
รับตาแล้วก็อยากตื่นเลยเนี่ย
เออผู้บ่หลับนั่นติ อิ่มแล้วเด้กูว่า เอามาถ่ายคลิปไปสิ เอ้ยเนาะ บรรยากาศครับ บ้านเศรษฐีโอ้สุดยอดสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาจากไหนอ่ะเจ๊มาจากไหน ป้าป้า
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
จังงั้นชุดมาขายประกันเนาะ
บ่เสือแก้หนี
เคียงกองน้ำมีแล้วจ้าว่าเอา
เอ้ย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  มึงเขากอดเกือบตาเนี่ย
ใส่ไปรถเขาพูดติดตัว ไปไปกินเขากัน เขาหน้าอยู่นี่กันเนี่ย
สวัสดีครับแม่
เดี๋ยวผู้ใดเขาอยู่
สวัสดีพ่อนั่นไปว่าไปทูบเฮียนกลับไปสร้างไปทูบเฮียน
ต้นโตกันไหนวะ
รอยกยกขึ้นจังหน่อย ยกขึ้นจังหน่อยแล้วก็
ต้นต้น ว้ายแน่เสย ต้นไอ้ต้น
มามามา เพิ่นบ่เอิ้นก็มาแล้วล่ะ เพิ่นเอิ้นแล้วล่ะ
อืม
เออลูกนั่งนั่งบ่ได้ดอก
นั่งกันลูกนั่งกันนั่งกัน เอาเอา
โอ้ต้มเทปเนี่ย ต้มแต่ตอนไปไหนนะ
อันนั้นแม่
ต้มกระจาเข้าต้มกระทาใบจ้ากับพอเร็ว
ใช่ละ
จำตำหงกันแซ่บแซ่บ
อันนี้ผมพ่อ
โอ้เห็นว่าตอนเก่ง
ตับไปย่างเด้อ
เขาจงมาให้สูสองคนเห็นบ่
ขอบคุณหลายๆที่จงฮักคอยนำหา เอาคนกึก มันคนกึก ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ มา เข้าแข้งหมามึงดู เห็นไหม ไปรีบตนเนาะ บอกว่าได้
เขามาใส่เสียงเลยไหมไอ้บ่ได้นอดอยู่ หัวได้อยู่
พัดแก้วไว้แล้วนะเอา
เนี่ยหลักเลย บอก มันเป็นยังเขาไม่เห็นหรอ
นึกว่ามันอีหยังซะเนี่ยนึกว่ามันจะเอาไปกินซะเนี่ยผู้สาวคนหนึ่งว่าให้จ้องไว้ให้สองคนนี่ซะเนี่ยก็ยังจะเอาไป เอาไว้ข้างๆตู้
เอานี่แม่มึงมาเขียนไหม
บ่ คือ
โอ้ยเอา
อยากคุณหมอแห่งยาข่อยอยู่
ว่า
เอาเอาอย่ามาเลยเอาอืม
อืม
กินอะไรกิน
มึงอะมักเหียนนะ
เจ้าย่านมาบอกอีกว่า
บ่ ลวดมัน
เอ้ยเพิ่นเอกคือไผ
ลวดมันลวดมันลวดมันเพิ่ง
แม่ไปหาอัน
ไอ้
ลวดมันเพิ่งหน้าเพิ่งหลังแหมมันเลยบ่ดึงอยู่เทื่อ
ปักหมุดให้เราอยู่เลย
ไอ้
ข่อยไปแหน ลวดเพิ่ง
ตัวไอ้ข่อยไม่ทำเลย
ไอ้ปักหมุดให้เราตะกอนหมูบ่น่ะ
อันเดียว
ผู้ใดอะ
เพิ่นเอกไหม
พี่พี่
เมื่อวานไหมคนเบิ่งคลิปเราดีดี
จีบผู้สาวจะมันผู้สาวน้ำลายเฮยเมื่อวานเจ้า
คนมองเป็นหมื่นแต่ว่าเบิ่งของอัน ทางนี้สองพัน
มึงข่อยเป็นหมื่นไหมกดกดจนเงินเนาะ บ่คลิปหมู่เจ้าได้อั่นร้องเพลงคู่กันไหมร้องเพลงนำกันไหม
แม่ของพ่อยังขยาย วัน
แต่หัวก็ยัง เอ้ยเหลือคิดอะไรค่ะเพื่อน เน็ตกะชีกากโลด
พอน้ำตาล เออที่ตัว
อันนี้เน็ตดี
ที่ตัวเสียข่อยบ่หายของหัวตอนไหนเมื่อวาน
อาบน้ำเลยเด้อ
สินอนนี่มันห่างจากงานจักโลอ้าย
ลอยกลัว
เอาไปอยู่
ตั้งจากนั้นตลอดเลย
อู้อู้
โอ้ตาย ถ้าถึงว่าเตียงก็ เอานี่
สวัสดีครับผมนี่เด็ก
ครับ
โอ้ขาเตียงไป
น้องปรีมเออครับ
ลำสาวน้อยลำเพลินโชว์
อ๋อ ก็เดี๋ยวไปโรงเรียนบ่พี่
ที่ไปส่งงานเอา อืม
เอา
เพิ่นนั่นคือย่างเก่งแท้เด้อ
พี่บอดกับเงิน
ก็เหมือนเนาะ
มันเป็นสื่อ นั่งอยู่เฉยๆสิ
อิหยัง
กินข้าวไปนี่พี่มากินข้าว กินแล้วครับ เอาเดี๋ยวพี่
เอา มันเป็นอิหยัง
บูลลี่เขาแล้วก็หัว
เอา
เอาพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ครับ
เอาเลย
ต้นแบบของต้นแบบของคนอดออมของแท้นี่
เออ
คือพี่ฮอดดี้ทวีศักดิ์
อดหลับอดนอนอดอยู่อดกินอด
แม่นครับ การสร้างบ้านหลังหลังหลายๆล้านจั่งซี้คือต้องมีความอดทนสูงเลย
อดทนสูงบ่ครับ
เราเคยเคยบอกว่าบ้านเราอยู่ตูบตอนเราได้แต่ก่อนเนาะเห็นบ้านของเมียเราคิดฮอดสมัยก่อนเลยว่าโอ้
แม่นคือกันเลย
พี่มาถึงทุกวันนี้ได้ผมยกนิ้วโป้เลยครับ ผมสิเอาอ้ายเป็นแบบอย่างเลยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เดี๋ยว สุดยอด
ผมกำลังเฮ็ดนำเอาพ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ